บ้านดี บ้านดี อันนี้
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง ของบ้านๆเด้อเนี่ยเดี๋ยวบ้านๆ กินกับส้มตำ เห็นไหมบ้านๆดีเนี่ยไอ้ที่คนมาเดินเขาก็อย่างนี้แหละมันก็สนุก
นี้เหลืองอ่ะป้า
เนี่ย ที่เราหาซื้อไม่ได้แล้วของบ้านๆนี่แหละลูก
หนูก็แงะแล้วหนูก็เอามาทาบนี่
ใกล้ยัง
ไอ้แงะออกแล้วมาทาบ
ใกล้ยัง น่าจะใกล้แล้วนะใกล้แล้วล่ะใกล้เขาออกแล้วนะ เออสี่เหลี่ยมด้วย เออนี่ไงใกล้แล้วนี่ไง
เอานี่เลย
อยู่ว่ามันไม่จำร้านอาหารมันอยู่ใกล้กันเยอะๆแยะๆเออ
ปล่อยให้ยกคนเดียวเลย
นี่ไง
นั่งนั่งไหม
นั่งนั่งนั่ง
อ่ะ
มัน ก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่ วันนี้ Happy Family มาจตุจักรนะคะ จตุจักรมีนบุรีค่ะ มากินข้าวซอยค่ะข้าวซอยเมืองเหนืออร่อยอร่อยอร่อยข้าวซอยเมืองเหนือ จตุจักรมีนบุรีน้ำกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ อร่อยอร่อยโกโก้โกโก้โกโก้อร่อยไหมชิมสิ อร่อยนะเออร้านข้าวซอยไก่ เนี่ยบรรยากาศแบบบ้านๆดีชอบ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  ชอบบ้านๆดีบ้านๆ ชามเบ้อเร่อเลยกินหมดไหมเนี่ย เปล่า ตอนอยู่เชียงใหม่คิดถึงเลยอยู่เชียงใหม่เรียนที่เชียงใหม่ กินแต่ข้าวซอยเพราะชอบ <laughs> ชอบ อร่อยไหมข้าวซอยลูก
มากมาก
กินเสร็จก็ไป ซื้อ หมูทุบร้านหมูทุบละหมูทุบ
โอ้ย
จตุจักร
ถ้าไม่ทำเก่งงั้นได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ้าว
เก่งต้องไม่มา
แพ็คเรียบร้อยเรียบร้อยหมูทุบให้ยาย กล้วยฉาบแล้วก็เผือกฉาบด้วยอร่อยอร่อยร้านนี้อร่อย ของยาย ของยายนี่หมูทุบนี่ ของยาย ครึ่งกิโลครึ่งกิโล ของน้าคึมด้วยน้าคึมก็ครึ่งกิโลเหมือนกันโอเค นอกนั้นก็ ถุงละขีดถุงละขีด